เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนครับ ในคลิปนี้เราอยู่กันใน King Legacy นะครับ กับการที่เราเนี่ยจะลองใช้ไอ้พวกตัวดึกดำบรรพ์นะครับ ตัวโบราณเลยนะในการตีเจ้าทะเลนะครับในคลิปนี้ อย่างแรกเลยนะครับ โก้แปลงร่างโชว์หน่อย ดูหน่อยซิว่าโก้เป็นตัวอะไร นี่นะครับของโก้เป็นอาโรซอรัสก่อนแปลงร่างก่อน <laughs> โชว์เลย นี่นะครับของกอนก็เป็นแมมมอสต่อไปของเน่นะเน่เน่แปลงร่างเลย นี่นะครับ อันนี้เป็นสไปโนส่วนของผมนะฮะ <laughs> คอยาว ของผมเป็นเนสซี่นะครับ ซึ่งมันมันเท่นะครับ เวลาลงเรือเท่านี้เราสามารถขับเรือได้นะ <laughs> ผมชอบเนี่ย
เนี่ยตัวผมไม่มี
แต่ละตัวเนี่ยมันมีพลังที่แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งตัวที่โกงมากในตอนนี้คือแมมมอสนั่นเอง เพราะว่ามันไม่ต้องแปลงร่างก็สามารถใช้ skill ได้นั่นเองนะครับ เพราะงั้นมันจะพลิ้วกว่าพวกเรานั่นเอง โอเคฮะ ประมาณนั้น Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้ม มีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ และหาของ map Blox Fruits รับกด game pass map King Legacy Blox Fruits และ map ต่างๆอีกมากมาย แถมยังมี Roblox toy code อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อ และสำหรับใครที่ต้องการหาไอเดียไว้เล่น ไม่ว่าจะเป็น map BloxFruits หรือ King Legacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Crystal Shop เดี๋ยวเราเนี่ยต้องหาเจ้าทะเลก่อนนะ ในเซิร์ฟนี้เจ้าทะเลเพิ่งตายไปนะครับ <laughs> น่าเกลียดที่หายเลยก็
โอ้ลงน้ำไม่ได้ ลงน้ำเราตายไหนเนซี่เจ็ดสีอ่ะไหนดูดิ
<laughs> ตัวอะไรอ่ะ ไอ้ดูดูนี่ดูนี่ดูนี่ ดูนี่นะ
แล้ว
<laughs>
ขับอยู่นะ
พี่ยังเหมือนอ่ะ
เนสซี่นี่ก็เท่อะ
เนี่ย
เอ้ย
สี่
น่ากลัวมากเลย
<laughs> ก็ แล้วแล้วแล้วกลับร่างไม่ได้แล้วนะแล้วพี่ก็ขึ้นไม่ได้
เกือบล่าไม่ได้เกือบมา
แล้วแล้วพี่กลับร่างไม่ได้อ่ะ
เราเราเราให้กรนั่งเรือดิพี่เราให้กรนั่งเรือดิกรล่ามันเนี่ย
กระโดดเออตัวเนี้ยกระโดดไม่ได้
ทำเออพังเรือให้พี่หน่อยพังเรือให้พี่หน่อย
อ้าวพี่กลับล่างไม่ได้เหรอ
กลัว
เออถ้ากลับร่างไม่ได้ตัวมันใหญ่เกิน เออพังพังเรือก่อนเออช่วยกันพัง เป็นลำบากที่หายเลยเนสซี่เจ็ดสี
ก็ทำไมมันตกน้ำตาย
เลสซี่เจนสี
เออ โอเคครับมาเดี๋ยวเราหาเซิร์ฟเจ้าทะเลก่อนแล้วกันนะครับในตอนนี้ let's go
ไอแกมาดิ
เอาละครับตอนนี้นะฮะเราก็เจอเซิร์ฟที่เจ้าทะเลเกิดแล้วนะครับในเซิร์ฟมีคนตีอยู่น้อยมากนะครับเพราะงั้นเราสามารถตีทันแน่นอน add เพื่อนก่อนมา ally ก่อน ไปไปไปขับเลยขับเลยแล้วเรือลำเดียวนี่จะพอไหมนี่
เอาพี่เอาพี่จะไปเหรอเอาพี่ไปทีหลังใช่ปะอันนี้อันนี้เรือใคร
นี่ไปเราไปไปเถอะ <laughs> เอาไปสองลำเลยเอาไปสองลำเลย
ลวงลวงลวง
มามาก่อน ก่อนมาพี่ก่อนมาพี่
เออ โอเคป่ะเดี๋ยวเราเนี่ยไปถึงเจ้าทะเลกันเลยนะครับมาดูซิว่าเราจะโดนเหลี่ยมตายไหมนะนั่นไงด้านหน้านั่นไงเห็นป่ะใกล้ๆเลยโคตรใกล้อ่ะ
เห็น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 
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
อิจฉาผลแมมมอสว่ะ <laughs> ลุงงี้เลือกผลแมมมอสดีกว่า ไม่ต้องแปลงร่างด้วยเอาเอาเอานี่เอาเอา
พี่ พี่ผมปิวพี่ทำอะไร
เออรีบรีบมาดิสไปโน
ดึกดำบรรพ์ดึกดำบรรพ์ร้ายดึกดำบรรพ์ร้าย
แกซื้อของนี่ผม
เออมันมันมันใส่นี่ไม่ได้อะใส่ฟองน้ำไม่ได้แล้วด้วยอดเลยถ้ายังใส่ฟองน้ำได้นะ
เอ้ย
อ๋อทำไมใส่ฟองน้ำไม่ได้พี่
ฟองน้ำจะแตกไง
มันอัปเดตแล้วเหรอ
เอออัปเดตตั้งแต่นานแล้ว
ใช่ปะ
ก็ดูแก่
มาถึงกันแล้วด้านหน้าเลยโก้คิดว่ามีโปรไหม
ไม่ <laughs> จะเหลือ
เกมแบบนี้ไม่เคยหรอกที่ไม่มีโปรนะครับอันนี้เป็นตัวแรกนะครับเราใช้เวลาหากันโคตรนานเลยกว่าจะเจอเผลอๆไปถึงมันอาจจะตายนะครับไม่ได้ไม่ได้ตีด้วยซ้ำเหมือนจะมีคนไหม
เออ ต้องลอง เปิดนาคีไม่ได้วะไม่ไม่มีพี่ไม่มีมันเพิ่งเกิดเลยอะ
อะไรเนี่ยเรือไม่ รอยยศเจ้าของพี่
อ๋อเนี่ยเนี่ยตกอ๋อ
หรือเปล่าวะเอ้ย เอทีสปาวมันไม่ใช่พี่มันมีคนมันนึกมีคนตีเปล่าวะ
มีโปรไหม
มีมันมันมีคนตีอยู่อ่ะไม่งั้นเจ้าไม่โผล่
โปร โปรแน่เลย
ตามไป
เออวะใช่ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดเราใส่เป็นอันนี้แล้วมันใส่ฟองน้ำมันตัวมันแตกใช่ไหมโอ้ยว่าละ
มันแก้แล้วไงแก้แล้ว
เฮ้ยมีมีมีโปโป
ใช้ผลประโยชน์จากโปรเลยโก้
เฮ้ยก้อนขับเรือมาหน่อยก้อน
เราเราเราขึ้นไปบนเกาะแล้วเราก็จัดการเลยไหม
ก้อนขับเรือ
ผลพี่มันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะเอาง่ายๆผลพี่มันแบบมันโคตรไร้ประโยชน์อ่ะ
ยำ
มันแบบ
ยิงลำแสงไง
ขึ้นเรือมันก็ลงไม่ได้อ่ะเออขึ้นขึ้นเรือก็ลงไม่ได้เพราะไม่แปลงร่างก่อนนี่เฮ้ย
เจ้าเจ้า
ไปถอยถอยพี่ยาย
เฮ้ยเฮ้ย
โยรุ
เนี่ย
โยรุ
โอ้ยจะตาย
อืมปาดเข้าไปมันหลบได้ ทำไงดีอ่ะไม่มีเรือใหญ่แล้วไม่ได้เอาเรือใหญ่มา
จังหวะนี้นะฮะ
ไปยืนบนเกาะปะ ไปยืนบนเกาะพี่ไปยืนบนเกาะ
บนเกาะเลย
เออกลัวอะไร
มาดิดิ
เฮ้ยเฮ้ยมันตายมันตายมันตาย
ไม่ตายเอ้ย
อะไร
มันโดนพี่ป่าตายเลยขึ้นเกาะเลยขึ้นเกาะเลยขึ้นเกาะเลยเรา Jurassic World มาแล้วเฮ้ยยิงได้คนเดียววะฮะยิงได้คนเดียวเหรอเฮ้ยยิงได้คนเดียวเหรอวะ
ไอ้พี่ ไม่เลย
อืม
ไม่นะพี่เลื่อนสามพันเลื่อนละสามพัน
นี่โคตรโหดอ่ะ
จะตายจะตายผมจะตาย
ทิม ไอพี่ถึกมากพี่ถึกมากเลิกพี่ไปหกหมื่นอ่ะ
แล้วผมจะ
เออกระทืบมันตายตายหาหมดเลยนี่ เอ้ยโอ้โอ้ตกน้ำตกน้ำ
เดิมบันดึก
พี่
เอ๊ะ
วิ อืม
ว่าผมใช้ดาบไม่ขึ้นดีดีกว่าพี่เราเราไม่ใช้ดาบใช่ไหม
มันได้ใช้ของเลย
ใช้ดาบได้ใช้ดาบได้ใช้อะไรได้หมดเลย
อ่ะผมเอาดาบไม่ขึ้นที่ดีกว่า
เฮ้ยตายตายเนี่ย ขออนุญาต runner แล้วกันนะ runner
พี่ไม่เห็นผมใช่ปะผมจะ
อืม
ไม่เข้าไม่เจ็บไม่คัน
อื
เนี่ยเนี่ยตีเข้าไหม
อ
ตีเข้าหมื่นหนึ่ง
โอ้ โอ้
โอ้ damage พี่ก็ใช้ได้เลย
อุ้ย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 
เอาเดี๋ยว
โอ้
โคตรเกรียนเนี่ย
โอ้
ทำไมนี่เหมือน skill ของเซเบอร์เลยเฮ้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 ย
ตายเหรอ
พี่อย่าเข้าพี่
อุ้ยโอ้
ผมตาย
โอ้
พี่
พี่ผมตาย
เอาเอาเรือเขา ก็แม่งเสกเรือก็น่าเกลียดเลย
เอาเหรอ
พี่นี่ใครอ่ะ
เฮ้ยใครไม่รู้อ่ะ
ผม
เออผมเสกเรือพี่ผมผมตายผมต้องเอาเรือ
นี่ไงฆ่าเลยละกัน เรา ally หมดไหม ally หมดเลยอุ้ยคนเริ่มเยอะแล้วนะระวังโดนนะ
เฮ้ยพี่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 เออดำดำดำ
ไม่โดนพี่ มันมันจะสู้กับเราอะพี่เราเป็นดึกดำบรรพ์นะพี่มันขึ้นเกาะมันก็ตายละมันเราเนี่ยแหละ
ไหนวะมีคนบอกแอร์ไลน์อะไรไหมโอ้โห
ไม่มีพี่มันจะเงียบเลยว่ะเรือเท่าไหร่ละ
มันเยอะเต็มออก
เนี่ยไปไหนละไปไหนละ
เรือเท่าไหร่อะพี่
อ๋อ
หลังผม
ปึ๊บ เฮ้ยโดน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 อุ้ย โดนเหมือนกันนะ
มามาแล้วมาแล้วผมกำลังขับรถมาอย่างไอ้ใช่ขับเรือมาอย่างเชื่องช้า
อืม อืม ไดโนเสาร์แมน
รอเป็นรอเป็นนึงรอก่อนรอก่อนรอพระเอกแป๊บ ปาร์ตี้พีซมันมีคนบอกปาร์ตี้แอร์
แอร์ดิแอร์ดิ พี่แม่งกำลังเจอศึกหนักเลย
เฮ้ยเอ้ากระเด็น ไอ้กระเด็นจะตกน้ำตายพี่
ผมอ่ะหนักอะตายไปแล้ว
โอ้จะตาย
เออ มันเจ้าก็จะตายแล้วนะ save save ตัวเองเลย save ตัวเองเลยตอนนี้คนตีเยอะละ save เลยเฮ้ยมันโปรกี่โปรสามตัวปะเนี่ย
โอ้
โอ้ยผมไป
โห
อุ้ยโปรสามตัวโปรสามตัว มันกอดกันยังกับเห็บหมา
อืม
เจ้าโคตรแรงอ่ะ
อุ้ยโอ้โห เออทำไมไม่ตีโปรมาตีเราทำไมวะอุ้ย
วัน ไม่
เรือเรือเรือ
ไม่เราอยู่ใกล้
คือไปนะตาย
เรือไป
เนี่ยใครใครเหยียบเกาะเจ้ามันจะเล็งหมดเลยไปหนีกันเดี๋ยวพี่
มีคนหนึ่งตาย
เฮ้ยพี่จะตายพี่จะตายไปแล้วพี่ไปแล้ว
เป็นใครตาย
เย้ผมละ
พี่ใช้หอกคาตาคุริดีกว่าเอ้ยหอกคาตาคุริดีกว่าคาตาคุริดีกว่า
พี่พี่อยู่จะตกน้ำตาย
เออพี่พี่อันนี้อยู่พี่กำลังรีอยู่รีเลือดก่อนแป๊บนึง เฮ้ยทำไมเรือมันหมุนน่ะ
แรงไว้พี่ ไว้พี่ก็เหยียบ
ไอ้เจ้าจะตายไหมพี่เจ้าจะตายยัง
โอเคโอเคไม่ไม่เป็นไรพี่พี่ทันพี่ทัน รอรอมันตีเราขึ้นเกาะเลยตอนนี้เราเราแคมป์เลยเราแคมป์อ่ะ แย่ละ <laughs> มาเกิดตรงนี้ทำไม
บัตรการไม่ดี
โอเคขอฮิวก่อนแป๊บ นี่ระวังพังเรือตัวเองนะ
เออ
นี่เตรียมเตรียมขึ้นก่อนนะเตรียมขึ้นก่อนนะ เดี๋ยวพี่จัดการเองมันตายละ ไม่ตายตายละไปไป
โอเคพี่ตายตายตายแล้ว
ขึ้นเกาะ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 ขึ้น
เป็นแนวที่แบบ
ปึ๊บ กดฮาคิราชันเลยเทียร์ไหน
โอ้ เออเจหนึ่ง
เทียร์ไหนเทียร์หนึ่งเออ
ที่คือหนึ่ง
เจหนึ่ง
โอ้ โคตรต่ำอ่ะ
หนึ่ง
ตีตั้งนานจบละ โอ้โหได้ผลด้วยเอาละคุณผู้ชมครับเราหมดปัญญาจริงๆนะครับที่จะหาเซิร์ฟที่มีเจ้าทะเลเกิดแล้วนะครับในตอนนี้เราก็เลยทำการจะเสกอีกสักตัวหนึ่งเลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้เราตีไปก่อนสักสองตัวแล้วกันนะครับเพราะว่ายังไงก็เกลืออยู่ละนะเอาละมาเสกเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับนี่กดเสกเลยโอ้โหเหลือสิบสาม Robux เสกอืมดูสิครับชื่อมันเท่จริงๆไม่รวยครับเงินหมดตูด
เอ้ย เอ้ยผมกลับเรือยัง
ไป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 ก่อนเลยอันนี้เรือใครเรือนี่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 ไปกับกรก่อนเลยเดี๋ยวพี่ไปกับโก้ไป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 เดี๋ยว
ไม่เสกมา
airline ก่อน
เราอุตส่าห์เสียตังค์พี่แต่ถ้าถ้าจะไปถึงแล้วมันตายอ่ะ
ไปเดี๋ยวตายไม่รู้อ่ะพี่ไม่เล่นเกมนี้อีกต่อไปละจริงๆ
เสก
เล่น
โปรเยอะ
มาพี่
เกมนี้
ชิบหายเลยเกมนี้นะครับเข้าไปกี่เซิร์ฟกี่เซิร์ฟก็เจอแต่โปรนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะก็ดู Pirate of the Caribbean
<laughs>
ไม่ไม่ไม่อยากขึ้นเกาะแล้วกลัวตายว่ะก็ก็คิดว่าสีอะไรอะ
สีกากผมผมคิดว่าสีกากนะ
สีชมพู <laughs> พี่ว่าสีแดงว่ะดูจากตรงนี้แล้วน่าสีแดง
สีหิน
สีเรนโบว์อะ
โอเคมา
<laughs> สีชมพู มันมีสีชมพูวะมันมีเจ้าสีชมพูปะ
พี่ก็บอกว่าเป็นวิ มีมั้ง
ไม่มี
สีแดงสีแดงแน่เลยดูทรงละ
ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยเดาถูกด้วย
โอ้โป
อุ้ยอุ้ยมันใกล้ตายแล้วน่ะ
ตัว โปสองสามตัวพี่โปสองสามตัว
อืมโยรุโยรุ จัดเลยจัดการเลยจัดการเลย
นี่ดึกดำบรรพ์ร้ายแรงนะฮะดึกดำบรรพ์ร้ายแรงนะ
อืม เฮ้ยใครจะตายนะใครจะตายนะ
ดึกดำบรรพ์ลายนะครับดึกดำบรรพ์ลายนะตอนนี้
อืม ไปได้อยู่ทำไมเล่นนะผลไดโนเสาร์
ได้อยู่ผมจำสลับปุ่มพี่ผมผมลืมกดเกมอื่นมันจะเป็นชิปมันจะกดวิ่งไง
อืม โอเคเฮ้ยมีคนตายพี่เอ้าเอามีคนโดนพี่เอาไดโนเสาร์ยัดตายเลย ได้ค่าหัวมาฟรีด้วย
โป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 มัน
ถอยละ ถอยก่อนแล้วกัน
โอ้ยนะทำไมไอ้ skill นักล่ามันไม่โดนเจ้ามันไปโดนคนอื่นแทนนะ
ทำไมตัวนี้มันสั่นๆอย่างนั้นนะมันสั่นสู้เนี่ยหนาว
เน็ตปิง
พี่นะ ทั้งหมดหน้าสั่น
เนี่ยไอ้ skill เนี่ยมันเหมือนดาบ saber เลยอะใช่ป่ะ
เหมือน
เออ
ที่เนี่ยใช้เมื่อกี้มันเหมือนดาบ
เหมือน
saber อะ เอาเอาเอาหายไปไหนวะเฮ้ย
มีข้างหลังครับ
เอามัน
ลากหัวคมๆไปละไปละ
มังกรมังกรฉบับฉบับคอยาว
อืม เฮ้ยเท่นะตัวนี้ โอ้โหไม่ถึง โอ้มันเกิดที่เดิมเลยมันสแปมตัวนี้แม่งสั่นสู้
เดี๋ยว
<laughs> เอาดิเอาดิเอาดิ ไอตัวพี่แม่งโคตรถืออ่ะก็
ผมจะตายน้ำเนี่ยหรอผมไม่ตายอะไรหรอก
เพื่อผมใช้หมดเลย หมื่นเจ็ด
เฮ้ยเมื่อกี้พี่เหมือนเหมือนเห็นตัวอะไรลอยลอยมา
โอ้ยเอ้ยตัว
ไม่จะตาย
เออเฮ้ยโดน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  โดนคนโดนคน ขอญาต
ชนคน
ปาดโอ้ยไม่โดนไม่โดน
สั่นสั่นสู้ผีพี่สั่นสู้ผี
มันปาดเข้าไปแล้วมันเหมือนไม่โดนเลยอ่ะคืออะไรวะ โอ้โอ้เต็มปากเต็มคำ
อุ้ย จะตาย
โคตรแรง
โอ้ยมันตายมันตายมันโดนพี่ใช้โยรู้ตายเลยแต่ตัวเดิมอ่ะ <laughs> มาดิ อืมพี่ไม่ตายหรอกพี่ไม่โคตรถืออ่ะ อืม
สั่นสู้สั่นสู้เจ้า
จ้าเลยสบาย
เฮ้ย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 
ทะเล
เป็นอะไร
เฮ้ยช่วยด้วยพี่อยู่ตรงปากมาเลย
เลือดเลือดเหลือหกพันเลือดเหลือหกพัน
โอ้โคตรโหดอ่ะโคตรโหดอ่ะ ไดโนเสาร์แม่ง
เดี๋ยวพี่จะ
เฮ้ย
เดียว
ตาย
โอ้ไวมาก
โอ้ยโบสองตัว
โอ้โหกล่องแม่งโสกังจริงแล้ว
อ๋อ
จบละเอ้ยได้ได้ผลอะไรมาดูผลที่พี่ได้ดิผลแมวมอส
กินเอาไว้ได้พี่
บาเลีย บาเลียนะ
เอ้ยตังไรยังวะเก็บใส่กระเป๋าไว้เลยแล้วกัน ก่อนที่เกาะจะจม
กินยากกินยาก กินยากกินยาก
เร็วเร็วเร็วเกาะจมน่ะ
ไปเลยโอ้นี่แหละ
ไม่ได้ขอโทษ
ไดโนเสาร์ไม่ได้สูญพันธุ์เพราะว่าเพราะว่าอุกกาบาตแต่ว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์เพราะเกาะจมโอเคครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการใช้ผลไดโนเสาร์ตีเนโก้แล้วก็กรคิดว่าไงวะสำหรับผลไดโนเสาร์ใช้ได้ปะ
ตาย
ดีมากเลยพี่
สำหรับพี่คิดว่ามันมันใช้ได้นะมันขึ้นไปแทงบนเกาะโคตรอึดอะตัวพี่อะ
ควรใช้
เออเจ็ดเจ็ดหมื่นเนี่ยเจ็ดหมื่นคนเดียว
สำหรับผลผมมันไม่ค่อยอืดพี่
เดือนเนี่ยเจ็ดหมื่นเลยเหรอ
ของผมมันแค่ห้าหมื่นเอง
เออเจ็ดหมื่นหกหมื่น
ของพี่หกหมื่นหก
ผมก็เจ็ดหมื่นผมเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นสอง
อ๋ออ๋อเป็นเพราะว่าพี่อัพเลือดไม่ตันไง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่อยากให้พวกผมเนี่ยใช้ผลอะไรลองไปตีเจ้าทะเลนะครับแบบรวมแบบผลโลเกียหรือว่ารวมผลสัตว์อะไรแบบนี้ก็สามารถบอกได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะวันนี้บ๊ายบายครับผม